OneDayVlogWithTrue5G วันนี้พามาแต่งตัวสไตล์วินเทจเดินเที่ยวพระนครกันค่ะ เริ่มกันที่fit check ค่ะ เล็บกันก่อนเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ งั้นขอลองลุคนี้แล้วกันนะ เป็นยังไงบ้างคะ ผ่านไหม ชุดพร้อม หน้าผมพร้อม ต่อไปก็ต้องนี่เลย ที่ที่เราจะไปกันวันนี้ save location สวยๆไว้รอแล้ว พร้อมแล้วไปกันเลย ที่แรกถึงแล้วค่ะ ชุมชนเลื่อนฤทธิ์ เน็ต 5G ไหลลื่น เดินตามแผนที่ก็ไปถึงแบบไม่หลงเลยค่ะ บรรยากาศที่นี่ทำให้รู้สึกเหมือนได้อยู่ในยุคนั้นจริง ๆ เลย ไปกันต่อเลยค่ะ ที่สะพานหัน ตรงนี้ก็มีมุมสวยๆเหมือนกันนะ สมัยก่อนตรงนี้คงคึกคืนน่าดู โห ได้รูปสวยๆเยอะมากค่ะ ขอพักอัพรูปอวดเพื่อนสักหน่อยค่ะ OneDayVlogWithTrue5G วันนี้สนุกมาก รอบหน้าเราจะพาไปไหนกันอีก อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ